นี่ก็ต้องอีกจุดหนึ่งครับผมโอ้มีปลาคาร์ฟด้วยพี่เนาะ เป็นลำธารนะครับลำธารเขาก็สวยงามมากแบบธรรมชาติเลยครับนี่ มีปลาคาร์ฟด้วยแล้วก็พี่นนท์ก็จะพาเดินลัดไปอีกจุดหนึ่งได้ มุมนู้นก็จะเป็นมุมแบบชาวบ้านที่สวย นี่ แจ๋วเลย เดินลัดเดินอะไรไปได้ครับผมโหขึ้นมาได้อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผม สวยงาม โหถ้าตอนเป็นข้าวเขียวๆนี่ยิ่งสวยเนี่ยตรงเนี้ยพี่ครับ สุดยอดเลยนู่น อีกจุดหนึ่งครับผมเดินได้รอบเลยเนาะพี่นนท์เนาะ โอ้ นี่อีกจุดหนึ่ง โอ้ แจ๋วนี่ เป็นเปนอนดู รถเมล์ติดแอร์ด้วยนะครับผม <laughs> นี่ โซนทุ่งนา เดี๋ยวเลยนี่ก็มีเขาก็มาเที่ยวกันนะครับผม มีคนมาเยอะเหมือนกัน เป็นจุดๆเป็นโซนเลยครับผมนี่ แจ๋วเลย นี่โอ้ตรงนี้ก็เหมาะพี่ นี่ตรงนี้ก็เฟี้ยวเลย พี่จะห้องนี้แจ๋วแล้วเปิดแอร์แล้วพี่สั่งเปิดแอร์ดีกว่า นะดีไหม เปิดแอร์นอนกันเลยพี่เลย จริงๆแล้วก็แต่มันต้องติดต่อเขานะพี่เนาะ แต่นี้ต้องแบบติดต่อเขาก่อน แจ๋วเลย โอ้ได้รอข้าว ข้าวเขียวข้าวเขียวนี่ขึ้นมานี่สวยเลยตรงเนี้ยโอ้ ได้ feel เลย นี่คือโซนนึงนะ นี่โอ้ดูยังยาวไปถึงนู่นนะพี่นะ ใช่ฮะ ตรงนี้ได้ลมเย็นเดียวพี่ ได้ที่นั่งใหม่ตรงนี้เขายังเชื่อ ถอดเสื้อสักหน่อยมันร้อนแล้วไป feel นี้ได้เลยพี่เนาะ นั่งดูรถ โหนี่ได้อีก feel เลยพี่โอ้โห สุดยอดอ่ะแหมดู feel พี่นนท์โอ้ยนั่ง feel เลย แจ๋วเลย เฟี้ยว อ่ะยังไงเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งครับผมจัดไปรักนะจุ๊บจุ๊บ